เขาเห็นเรายังเนี่ย
ได้แล้วครับ
สวัสดีครับ ผมอยู่ไหนอะ อยู่นี่
Recording stopped.
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนครับ ครบยังอ่ะครบยังครับ ไม่คุยกันไม่พูดสักคนเลย
Recording stopped.
อ๋อแค่ต้องพูดคนเดียวใช่ไหม
Recording in progress.
พี่จะบอก สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทักทายทุกคนนะครับสบายดีกันทุกคนเลยนะครับ มันเหงาอ่ะมันเคว้งคว้าง <laughs> เวลาพูดไปไม่มีใครตอบมันจะแบบ จะเคว้งคว้างหน่อย หรือว่าทุกคนพูดอยู่แต่ว่าไม่ผมไม่ได้ยินหรือต้องรอแบบเปิดไมค์ก่อนใช่ไหม
ใช่เข้มเพราะว่าทุกคนไมโครโฟนปิดอยู่ตอนนี้ครับ
อ๋อ พี่เข้มหล่อจัง รอบสิเลยละ ไงอ่ะ โอเค เราจะมาเริ่มคุยจากเรื่องอะไรก่อนดีครับ ทุกคนเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ก็พิมพ์กันเข้ามาคุยกันใช่ไหมครับสวัสดีสวัสดีครับน้องเข้มสวัสดีค่ะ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 สวัสดีทุกท่านเลย สวัสดีครับพี่เข้มหล่อมากหล่อมากฮะ สวัสดีจ้าเข้มคิดถึง จะว่าไปก็เพลินดีเหมือนกันนะนี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับคิดถึงคิดถึงเหมือนกันครับ สวัสดีค่ะน้องเข้มสวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างฮะสบายดีนะครับ Happy Day Happy Day Happy Day ว่ะ HBD ขอบคุณนะครับการบ้านหนูเยอะมากค่ะ <laughs> วันนี้ครูเยอะเลยครับขอคำแนะนำจากพี่ๆได้เลยนะครับ คิดถึงนะคะคิดถึงครับ สบายดีครับพี่เข้มสบายดีไหมสบายดีครับผม สบายดีครับ ความสุข อ๋อสุขสันต์วันเกิดนะครับมีความสุขมากๆปังๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอบคุณครับ ครับผม อันนี้ทุกคนเพิ่งเล่นซูมกันไหมครับหรือว่าเล่นมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว เปิดไมค์นะ ก็แบบ อย่างของทุกคนอย่างเงี้ยจะขึ้นเป็นของผมแค่หน้าเดียวอ่ะหรือว่าจะเห็นแบบ ทั้งหมดเลย นะเห็นแค่ของผมแค่คนเดียวอ๋อ
เห็นอะไรคน
อย่างนี้ก็เมาส์กันมันเลยอย่างเงี้ย อ๋อจะเป็นอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้
เข้มเป็นคนเปิดเองไหม
อ๋อ
เข้มเปิดเองไหม
เปิดอะไรเปิดไมค์เหรอ
เปิดไมค์เองอย่างเงี้ยเนี่ยเปิดไมค์ออกชื่อมาเลยอย่างเงี้ย
เปิด
ดูชื่อเข้มดูชื่อตรงได้จะเปิดให้เลย
อ๋อ ก็มีพี่
เข้มคะถ้าเข้มจะคุยกับใครเข้มก็
มาดี
กดจิ้มไปที่คนนั้นอะแล้วก็กดไปให้เขาเปิดไมค์อะได้เลยนะ
อ่ะลองดูนะ
ลองดูนะ
พี่นี่
ลองแล้ว
ไม่ยังไม่เปิดเลย ต้องคลิกก่อนไหม เป็นครั้งแรกที่
อ่ะ
ทำ
สวัสดี
สวัสดีครับ
โอเคมาแล้วเปิดแล้วเข้ม
มา
นี่
โอเค ไปแล้ว ฝนจะตกแล้วจะได้ดูไหมต้องได้ดูครับต้องได้ดู สายวันเกิดขอบคุณนะครับ ต้องได้ดูครับ
เนี่ย พี่เปียว ชื่อเปียว
พี่เปรี้ยว พี่เปรี้ยวมันยังไม่พร้อมอ่ะ สวัสดีครับ แล้วพี่เขาจะรู้ไหมว่าเราเลือกมาคุย
ต้องรู้เพราะว่า จะเปิดไมค์ไง
อ๋อ มี inter fan เข้ามาด้วยใช่ไหมครับ หนึ่งคนหนึ่งท่าน Hi inter fan หรือว่าถ้าแบบอยากถามหรือว่าอยากคุยเรื่องอะไรนะครับก็สามารถถามเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะครับ หรือว่าอยากให้ ร้องเพลงอะไรให้ฟังเดี๋ยวลองดูบ้าง
เข้ม
อันนี้ปกติไหมครับ คือทุกอย่าง เหมือนใจต้องการ เธอเป็นนิทาน ที่ฉันอ่าน ก่อนหลับตาและนอนฝัน เธอคือหัวใจไม่ว่าใครไม่อยากเทียบเท่าเธอ จึงโชคดีที่เจอ ตกหลุมรักเธอ ได้มีเธอ อยู่ข้างกัน คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบตาฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว เธอคือหัวใจไม่ว่าใครไม่อยาก ไม่ใช่แล้วอันนี้ร้อง เธอคือรักจริงฉันยอมทิ้งทุกอย่าง เพียงเพื่อเธอ ดังฟ้าให้มาเจอ ให้เธอคู่กับฉัน ให้เราได้เดินเคียงข้างกันนะ จากนี้ คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหลุดล่วงไปแล้วครับผมครับผม ไอ้ยา นี่ คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบตาฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ ถือ เป็นประโยชน์หน่อยดิ One two เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ หัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทั้งหัวใจฉันมีเธอเพียง เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่เฝ้ารอฉันจะขอภาวนาต่อหน้าฟ้า แสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด เกิดชาติไหนฉันมีเธอ มีเธอเพียง คนเดียว เหมือนผมร้องเพลงจีบทุกๆคนอยู่เลยตอนนี้ นะ อันแน่เขินอะไรกันครับ <coughs> เอาเพลงอะไรต่อครับผม
เพลงพูดไม่ค่อยเก่ง
พูดไม่ค่อยเก่ง น่ารักชิงๆเลย มีบางคำที่อยากบอกกับเธอ ใจบางคนรักเธอ หมดทั้งหัวใจ ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่ะ มีบางคำที่อยากบอกกับเธอ ใจบางคนทั้งหมดบอกคิดถึงเธอ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง และไม่รู้ว่าเธอจะรังเกียจไหม ยังเดาใจไม่ถูก อยากจะรู้ ให้คนหนึ่งรักเธอหมดทั้งหัวใจ อยากให้เขาคนนั้นทำอะไร ให้เธอ ใจ รักเธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่รัก หมดใจ เธอรู้ว่าชอบอะไร จะหาให้เธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่ฉันรักเธอ อย่าปล่อยให้เพลอ ให้รักเธอข้างเดียว ยังเดาใจไม่ถูกอยากจะรู้ แต่ใครคนหนึ่งรักเธอหมดทั้งหัวใจ อยากให้เขาคนนั้นทำอะไร เพื่อเธอเพื่อให้เธอเพื่อให้เธอได้พอเข้าใจว่าฉัน รักเธอ ว่า พูดไม่ค่อยเก่งแต่รัก ใจ แต่รู้ว่าชอบอะไร จะ หาให้เธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่ฉันรักเธอ อย่าปล่อยให้เพ้อให้รักเธอข้างเดียว อยากให้ฉันคนนี้ทำอะไร เพื่อให้เธอได้พอเข้าใจว่าฉัน รักเธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่ รักหมดใจ อยากรู้ว่าชอบอะไร จะ หาให้เธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่ฉันรักเธอ อย่าปล่อยให้เผลอให้รักเธอข้างเดียว อย่าปล่อยให้เผลอ ให้ฉันรักเธอ ข้างเดียว เมื่อลมเจ้าผ่านพา พาเธอมาให้เจอฉัน ลมเอ่ยลมเจ้านั้นก็พาเธอผ่านไป คนที่เคยอยู่เคียงแต่วันนี้เขาอยู่ที่ไหน เจ้าลมเอ่ยเจ้าลมพัดไปแห่งใด ข้างๆครับ ข้างๆข้างๆ ลมเอ่ยลมเจ้าผ่าน พบเจอผู้คนนับหมื่นพัน วอนสายลมเจ้านั้นช่วยพา เธอกลับมา นานแล้วนานเท่าไร ยังจดจำทุกคำสัญญา เฝ้ารอคอยสายลมพัดพาเธอมา อีกครั้ง ลม เจ้าเอ๋ย จะหวนมา ลม เจ้า พัด ได้ไหม มาถ้อยคำรักจากฉันวอนสายลมเธอนั้นช่วยพาไปบอกเธอ คนที่เคยตรงนี้ พบ ไรเขาจะได้เจอ กัน ได้ไหม วอนสายลมเจ้านั้นช่วยพาไปบอกเธอ คนที่คอย คนที่คอยตรงนี้ เขาจะได้เจอ คนที่คอยตรงนี้ รอคอยทุกวันเวลา คอยสายลมพัดพาเธอ โอเคครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับชายเข้มหน่อยครับ
ครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมแข็งแรงร่ำรวยปลอดโรคปลอดภัยปลอดโควิดทุกๆคนนะครับ
คิดถึงเข้มนะคะ
บ๊ายบายนะจ๊ะ